โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DOME'S kaZad วันนี้จะมารีวิวตัว อี ยู จิน อ่า เป็น Survivor ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี่วันแล้วนะ วันที่ ก็วันที่สิบสองโอเค เข้ามาได้สามวันแล้ว อ่า ตัวมันความสามารถแรกของมันก็คือ ความสามารถบ้าอะไรล่ะ perk สิ อันนี้คือ perk ดังเปรี้ยงปร้าง ความสามารถของมันก็คือเมื่อพับไม้ใส่ผู้ล่า ผู้ล่า killer ดิ ถ้าพับไม้ใส่ killer ก็จะทำให้ killer stun มันก็ปกติปะ ต่อความสามารถของนางก็คือเมื่อพับไม้ใส่ killer เสร็จแล้วใช่ไหม นางก็จะติด sprint แล้ววิ่งหายไปเลยสี่วิ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะติด cooldown อยู่ที่ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ ตามเลเวล perk ที่สองมีชื่อว่า perk ช่องทางด่วน หากผู้รอดชีวิตโดนแขวนไม่ใช่ตัวเราก็จะได้รับโทเค็นหนึ่งโทเค็นสองโทเค็นตามเลเวล คือหนึ่งโทเค็นจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องปั่น เมื่อกดได้ skill check เยี่ยมก็จะทำให้ปั่นไวขึ้น โอเคนะ แต่ว่ามันเป็น perk ที่แบบเอาไว้บูชายัญเพื่อนนะ คือแบบ คือเราต้องแบบไม่โดนแขวนเลย คือแบบเราต้องเล่นสายเนียน แล้วเพื่อนโดนแขวนอ่ะ โหอย่างเลวเลย perk ที่สาม รู้จักเอาตัวรอด perk นี้หากผู้รอดชีวิตคนอื่นโดนตีภายในระยะ สิบหก เมตรที่เราอยู่ เราจะไม่มีเสียงเจ็บ รอยเลือดหรือรอยเท้าให้ killer เห็น ประมาณว่าเพื่อนโดนตีใช่ไหม กูก็วิ่งหายไปแล้วอ่ะ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าก็ได้ใช้แค่สอง perk เนาะ ก็คือ perk ช่องทางด่วนกับ perk ไออะไรนะ อ๋อ perk รู้จักกับตัวรอด แต่ว่าอีก perk หนึ่งใช้ยากไหม ใช้ยากเพราะตอนนี้มันมี bug อยู่ bug killer ไม่ stun ไม้ นั่นแหละ ก็เลยใช้ยากไปเลย perk ดังเปรี้ยงปร้างอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมเลยเนาะ โอ้โอ เจอด่านฟาร์มซะด้วย แหม น่ารัก เอาเป็นว่าหาเครื่องปั่นก่อนเถอะ อืม อ่า perk ที่ผมเอามาก็จะมีสาม perk หลักของยูจินลี แล้วก็ ยูจินลี อ่ะ อียูจิน อ่ะ เออ โอเค อ่า แล้วก็อีก perk หนึ่งก็จะเป็น perk Balance Landing ก็คือเมื่อตกจากที่สูงจะทำให้เราติด sprint เป็น perk ที่ทับกับ perk ของไอ้นั่นอ่ะ เป็น perk ที่ทับกับดังเปรี้ยงปร้างอ่ะ เปรี้ยงปร้าง เออ เปรี้ยงปร้างอ่ะถูกแล้ว killer ก็มาแล้ว ใจเต้นตึกตึก หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่โอ้มันจะเป็นแท็ปเปอร์ว่ะ เฮ้ย ปรับกราฟิกสูงไม่ได้เลยอะ เอาเป็นว่าเราก็ต้องใช้ความหน้าด้านหน้าทนของเราเพื่อที่จะปั่น เกมนี้หน้าด้านไม่จริงอยู่ไม่ได้อะทำไงได้อะ <laughs> อืม ตอนนี้ก็ปั่นปั่นปั่นวันไหนได้ปั่นก็ปั่นไปเลย ตั้งแต่เกมอัปเดตมันนี่คือแบบรู้สึกเหมือน frame rate จะ drop ลงมากเลยอะโอ้โหเพื่อนโดนตีแล้วเหรออ๋อโดนตีตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อืมหรือว่ากูไม่สังเกตวะ อ้าวช่างเถอะ เอาเป็นว่าเราปั่นต่อ หากใครอยากรู้ว่าผมใช้มือถือรุ่นอะไรก็เป็นมือถือหัวเว่ยที่ทางสหรัฐแบน แหมแบนเก่ง อืม ปั่นได้ปั่นปั่นได้ปั่น อืมระหว่างเล่นเกมคนเดียวนี่คือแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ คือมันไม่มีอะไรจะพูดอ่ะอ๋อเพื่อนล้มไปแล้วอ้าวดีจัง อืม อีกนิดนึงเครื่องก็จะเสร็จแล้วเพื่อนโดนแขวนไปสักแป๊บหนึ่งก็คงจะไม่เป็นไรเนาะ โอเค อีกนิดนึงอ่าเสร็จแล้วเย่ <laughs> สรุปกด skill check ยังไม่โดนเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะอ้อมไปช่วยเพื่อนสักหน่อย ไม่หน่อยอะอ้อมไปมากเลย คือเพื่อนอยู่อยู่กับเราคนละฟากเลยอะ โอ้โหเครื่องเสร็จไปตั้งสามเครื่องเนี่ย อืม เอาเป็นว่าวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า เพื่อนตาย มั้ง ไม่ตายหรอกมั้ง โหถ้าจะเฝ้าขนาดนี้สมัครเป็นยามเลยไหมพี่ โหแล้วแต่ตรงพื้นมันอะไรวะนั่นน่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชี้ถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวผมชี้ให้ดู นั่นแหละครับท่านผู้ชม แล้วกูจะเข้าไปยังไงอะคำถามตรงนู้นก็มีแถบตรงนี้ก็มีแถบฮัลโหล วางซะแบบเหมือนจะไม่ให้กูช่วยเลยอะ แอบมองเธออยู่น่าจะเตะเธอไม่รู้บ้างเลย โอเคช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนได้ yes เพื่อนล้ม โอเค perk ทำงานแล้ว เย่ ถามว่าจะอยู่ต่อไหมอยู่ต่ออ่ะ โอ้โหพี่ พี่ระวังเหยียบแท็บ โอเคมันจะเติมไม่ทัน อุ้ม แม่อยากได้ไฟฉายยังเลยอ่ะ โหเพื่อนอีกคนนึงก็มาแล้ว โอ้พี่พี่จะแก่แถบอีกนานไหม โอ้ยเปิดทำงานอีกรอบแล้วโอเคทีนี้ก็เห็นชัดๆแล้ว โอ้โหแล้วเพื่อนปล่อยตายเลย What is that ฮัลโหล วิ่งสิรอพ่อตอนบินเหรอ ระวังที่พื้นด้วยเอื้ออ้าไม่โดน โอ้มันเขาจะไม่ตามเรามันเขาต้องการอดัมฟรานซิส เย้เราจะได้วิ่งหนีไปไกล โอเคตอนนี้เก็บ stack มาได้สี่ stack แล้วเนาะ เครื่องนั้นน่ะต้องเป็นของเรา ปั่นได้ปั่นนะตอนนี้ อีกคนนึงก็น่าจะโดนไล่อย่างมัน กด skill check ไม่เคยโดนเลย skill check มัน warp อะทำไงได้อะ ปั่นปั่นปั่นสะบัดแขนปั่นปั่นปั่น โอ้โอเหลือเครื่องเดียวแล้วคืนนี้จะเป็นเครื่องสุดท้าย เย่ เย่กด skill check โดนแล้ว เย่เย่เย่ดีใจมากเลยอะ ได้ต้องได้เพิ่มมาตั้งสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่เครื่องนี้ต้องเสร็จแล้วล่ะไม่เสร็จไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เพื่อนแข็งไว้นายต้องทำได้ โอ้กดโดนอีกแล้วเยี่ยมเครื่องนี้ได้มาเสร็จเร็วๆ อ่ะปวดแขน เอ้าเขาไปฮิวเหรอแหมนึกว่าโดนไล่ โอเคเครื่องเสร็จแล้วก็ได้เวลาเตรียมประตู โหเป็นไงบ้างพี่แท็บเต็มขาเลย เราเป็นว่าเปิดประตูสักเก้าเก้าก่อนแล้วไปช่วยเพื่อน อีกคนหนึ่งน่าจะโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม โอเคกระดึบกระดึบเปิดประตูให้เก้าเก้าแต่ทีเดียวปุ๊บเปิดปั๊บเลยอ่ะ โอเคเพื่อนโดนแขวน อืม โอเคในเพื่อเพื่อนโดนช่วยมาแล้วเราก็ต้องไปทำหน้าที่ buddy box โอ้ไม่นะ อยากได้ไฟฉายอ่ะ แอบมองเธออยู่หน้าเจ้าแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบส่งใจให้นี่นี่แต่เธอไม่รู้บ้างเลย เอาละเตรียมมา เอาละเตรียมใจไว้หน่อย มันจะออกหัวก็ต้องเสียงกัน เย่เย่เย่ อืม โอ้ไม่นะอดัมเจ็บ เราต้องช่วยบล็อกเพื่อน เราต้องบล็อกเพื่อน มาแล้วแลนดิ้งทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น เพื่อน เดี๋ยวเราจะยอมโดนตี อ่าข้าเจ็บ ยูจินลีไม่ชอบการบาดเจ็บ มันทำให้ยูจินลีรู้สึกแย่ ไม่ใช่ยูจินลีแต่เป็นอียูจิน ครับ แตะปุ๊บ เปิดปั๊บ แอบมอง killer หน้าเจ้าแต่ killer ไม่รู้บ้างเลย อือฮึ ตอนนี้ก็โอเคเพื่อนมา เพื่อนมา เพื่อนมาพร้อมกับ killer ไม่นะ killer ต้องการตีเฉิน โอเคฉันไปแล้วล่ะ bye โอ้ได้หมื่นหกเองเหรอ โอ้โห แรงขึ้นมาตั้งห้าสิบเจ็ดแน่ ว้าว ได้ perk อะไรวะ เพื่อนลงหลุม โห perk ข้ามหน้าต่าง perk ดิสมัน perk มองหน้าต่าง เยส โอเค ไปก่อนล่ะ